คุณจำวันนี้ได้ไหมครับ YouTube Premium ครับ ที่มันเป็นอีเวนต์เล็กๆมานะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะส่ง YouTube Premium ให้คุณนะครับฟรีสองเดือนใช่ไหม ซึ่งวันนี้จะมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังจำได้กันนะ คือในนะตอนนี้นะครับ ทาง World of Tanks มันก็ส่ง YouTube Premium มาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในช่องจดหมายขยะนะครับ ให้คุณไปเปิด Gmail ซึ่งมันก็จะได้สำหรับคนที่เชื่อมอีเมลไว้กับตัวเกม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปเช็คอีเมลไปแล้วนะครับ แล้วมันไม่ขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันอยู่ในอีเมลขยะนะ ซึ่งก็สมแล้วที่เป็นเกมขยะนะครับ ซึ่งหลังจากที่พอเราไปเช็คดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ทำให้ไอ้จดหมายขยะของไอ้เกมขยะเนี่ย มันกลายเป็นจดหมายปกตินะครับ มันจะไม่โหลด cache ออกมานะ ไม่โหลดคุกกี้ เราจะไม่เห็นอะไรที่มันแบบสำคัญขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้จดหมายขยะที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย ให้มันไม่กลายเป็นจดหมายขยะนะครับ เราก็ต้องมานั่งไล่เลื่อนหา ว่าไอ้ที่ World of Tanks มันส่งมา มันส่งแบบไหนนะครับ แล้วหลังจากที่ผมหามานะครับ ก็มันจะเจอ มันจะมีโค้ดให้เราเลือกนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ลองเล่นไปแล้วก็ลองติ๊กเขียนว่าไอ้เคลื่อนผลได้ครับ มันก็จะเข้าสู่ช่วงหน้า YouTube Premium นะครับ แต่พอดีว่า ไอ ดี นี้มันมี YouTube Premium อยู่แล้วก็เลยไม่ได้อะไรนะครับ ก็เฉยๆมาก ซึ่งสำหรับคนที่เผื่อนะครับว่าผูกอีเมลไว้กับตัวเกมแล้ว แต่ใน ไอ ดี นั้นมันมี YouTube Premium อยู่แล้วนะครับ แล้วคุณอยากจะอยากจะไปใช้อันอื่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณคิดผิดแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้โค้ดที่ World of Tanks Blitz ให้มาเนี่ย มันเป็นโค้ดสำหรับ เป็น trial นะครับ เป็น Premium Trial ซึ่ง Premium Trial เนี่ย แม้ว่าคุณจะเอาไอ้ Redeem Code นะครับ มาใส่ก็แล้วแต่ ยังไงคุณก็ต้องผูกบัตรอยู่ดีนะครับ แล้วมันจะเพิ่มจากที่ปกติทดลองใช้ก็คือ หนึ่ง เดือน ศูนย์ บาท กลายเป็น สอง เดือน ศูนย์ บาทนะครับ แต่ยังไงก็บังคับผูกบัตรอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่า คุณก็เหมือนได้ใช้ฟรีนะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าบางคนที่ เคยใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว แล้วยกเลิกเดือนถัดไปเนี่ย มันจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือ ไอ้คำว่าทดลอง YouTube Premium ฟรี สอง เดือนเนี่ย มันหมายความว่าคุณไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับ แล้วก็ Redeem Code เนี่ย ต้องไปพิมพ์ใน Google เองนะครับว่า YouTube Premium Redeem นะครับ ถึงจะสามารถเอาโค้ดไปกรอกได้ทีหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆนะครับ เพราะว่าใน YouTube มันไม่ได้มันมันไม่ได้มีระบบ Redeem นะครับ คุณต้องไป Redeem ในเว็บไซต์อีกทีหนึ่ง ถึงจะได้ออกมานะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ยังไงคุณก็ต้องผูกบัตรอยู่ดี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากๆนะครับ เพราะว่าถามจริงครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีบัตรเป็นของตัวเองเนี่ย คุณก็ต้องไปเชื่อมกับ อ่า True Wallet นะครับ ก็แล้วแต่ความเสี่ยงแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ก็เป็นปัญหาอยู่ดีนะครับ สรุปคือแม้ว่าคุณจะได้โค้ดมานะครับ เอาโค้ดไป redeem ยังไงคุณก็ต้องผูกบัตรอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่อยากผูกบัตรก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันไม่มีประโยชน์อยู่ละ ไม่มีประโยชน์สำหรับผมอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องไป redeem โค้ดอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ มัน ผมคิดว่าถ้าเอา YouTube Premium ไปหารกับเพื่อนสักประมาณ หกเจ็ด คน ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ YouTube Family ที่ทำผ่านเว็บไซต์ราคาถูกกว่าเยอะนะครับ ก็เป็นทางที่ดีเป็นทางที่แนะนำนะครับ ก็ แค่นี้แหละครับสำหรับ YouTube Premium ที่ นะครับ ไม่ได้หลอกแต่ก็ไม่ได้บอกเช่นเดียวกันนะ